อ่ะข้อถัดไปนะครับ การพิจารณาการอ้างเหตุผลนะ อันนี้อันดับแรกก่อนเลยเขาไม่ได้ให้ค่าเหตุผลเป็น P Q R ดังนั้นเราก็ต้องกำหนดมาว่า P คืออะไร Q คืออะไร R คืออะไรใช่ไหมครับ แล้วก็กำหนดให้ค่าความจริงของมันเป็นจริงนั่นเอง ดังนั้นจากประโยคที่หนึ่งถ้าคุณแม่หญิงลีนะครับเนาะอัปเดตซะด้วยนะครับเนาะ ฉีดวัคซีนแล้วปรากฏว่าไม่ติดโควิดใช่ไหมครับ ดังนั้นอันดับแรกก่อนเลยเหตุการณ์ที่เราสนใจนั่นก็คือพี่ให้ P เนี่ยเป็นฉีดวัคซีนอ่ะเขียนฝั่งนี้ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเงื่อนไขมันก็คล้ายๆกันนะครับ P เป็น ฉีดวัคซีน คราวนี้ค่า Q คืออะไร ค่า Q พี่ก็จะให้เป็น ติดโควิดแล้วกัน เพราะว่าเจอคำว่าไม่ปุ๊บมันคือนิเสธใช่ไหมครับ พี่ไม่อยากตัว take ตัวของค่านิเสธเข้าไปนะ ดังนั้นจากประโยคที่หนึ่งเราก็จะสามารถแปลงประโยคออกเป็นอะไร เป็นตัวของ ถ้า P แล้วไม่ติดโควิดก็คือ not Q P แล้ว not Q นี่คือประโยคที่หนึ่ง เสร็จปุ๊บคุณแม่หญิงลีติดโควิดแสดงว่ามันก็คือ Q ใช่ไหมครับ ผลที่ได้ออกมาคืออะไร ผลที่ได้ออกมานั่นก็คือคุณแม่หญิงลีไม่ฉีดวัคซีน ไม่ฉีดวัคซีนเราให้วัคซีนเป็น P ไม่ฉีดก็คือ not P ใช่ไหมดังนั้นจากการพิจารณาในรูปของประโยคปุ๊บเราต้องการหาว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่าใช่ไหมครับ เราก็เลยกำหนดให้ตัวนี้เป็นอะไรกำหนดให้ประพจน์ของเหตุเป็นจริงทั้งหมด แล้วก็ให้ประพจน์ของผลเป็นอะไรเอ่ย เป็น เท็จใช่ไหมถ้ามันเกิดข้อขัดแย้งก็จะสมเหตุสมผล แต่ถ้าสมมุติไม่เกิดข้อขัดแย้ง ก็จะไม่สมเหตุสมผล เพราะมันก็จะกำหนดค่าเหมือนกับการเช็คสัจจนิรันดร์เลยนะครับ ดังนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บอ่ะเราก็ไปหาก่อน ตอนนี้สิ่งเราได้มาก็คือ P เป็นอะไร P เป็นจริงใช่ไหมแล้ว not ตัวของ Q นะครับ <laughs> พี่พูดผิดนะครับ Q เป็นจริง แล้วก็ P ของเรา not P ของเราเป็นเท็จ ดังนั้นค่า P ที่เราได้ออกมาเนี่ยมันก็คือตรงข้าม P ของเราก็จะได้ออกมาเป็น จริง ซึ่งจากประโยคที่หนึ่งสิ่งที่เราได้ออกมานั่นก็คือเขาบอกว่า P แล้ว not Q เนี่ยมันจะต้องมีค่าความจริงออกมาเป็นจริงนะ มันต้องมีค่าความจริงออกมาเป็นจริงนะ ซึ่งเรามาเช็คกันดีกว่า P ที่เราหาได้ออกมามันเป็นจริงใช่ไหมครับ แล้วตัวของ not Q ที่เราได้ออกมาเนี่ยมันเป็นอะไร มันเป็นจริงด้วย ดังนั้นเราก็เทคเข้าไปมันก็คือ not จริงใช่ไหมดังนั้นสิ่งที่เราได้มาก็คือจริงแล้วเท็จ ซึ่งจริงแล้วเท็จเนี่ยถ้าแล้วถ้าจริงแล้วเท็จได้เท็จนะครับ ตัวของถ้าแล้วเราจำแค่ตัวเดียวนะ ดังนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บมันเกิดข้อขัดแย้งเนี่ยตัวสองตัวเนี่ยมันขัดแย้งกัน พอขัดแย้งปุ๊บมันจะทำให้ได้ว่าประพจน์ต่อไปนี้มันสมมูลนั่นเองนะครับ หรือว่าสมเหตุสมผลนะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะสมเหตุสมผลนั่นเองนะ นี่คือไอเดียของข้อนี้นะครับ ซึ่งพอตัวนี้สมเหตุสมผลปุ๊บคราวนี้ข้อที่สองก็เช็คเหมือนกันนะครับ พิมรี่พายขายออนไลน์นะครับ หรือพิมรี่พายบริจาคเงินหนึ่งล้านบาทอ่านะครับ ดังนั้นตัวนี้ P เราก็จะให้เป็นขายออนไลน์ไปเลยนะครับ ก็จะได้เห็นภาพไปเลย บริจาคเงินหนึ่งล้านบาทคือ Q ใช่ไหมคราวนี้เขาบอกว่าพิมรี่พายไม่ขายของออนไลน์นั่นก็คือ not P พิมรี่พายบริจาคเงินหนึ่งล้านบาทนั่นก็คือ Q ปกติ ดังนั้นน้องก็กำหนดค่าประพจน์ที่เป็นเหตุให้เป็นจริงทั้งหมด แล้วกำหนดประพจน์ที่เป็นผลให้เป็นเท็จ คราวนี้เรามาเช็คกันเลยนะครับ อันดับแรกกันเลยตัวนี้ not P ได้มาเป็นจริง ดังนั้น P ปกติก็จะได้ออกมาเป็นเท็จใช่ไหมตัวถัดไปตัวของ Q Q เขาบอกมาอยู่แล้วว่า Q ได้ออกมาเป็นเท็จอ่ะ Q ได้ออกมาเป็นเท็จนะครับ ซึ่งพอน้องได้ค่าความจริงสองตัวปุ๊บ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือประพจน์ P หรือ Q นะครับ เขาบอกว่า P หรือ Q เนี่ยได้มาเป็นจริงนะ อ่ะเราก็มาเช็คกันเลยว่าจริงหรือเปล่านะครับ ดังนั้นตัวนี้ P เราหาออกมาได้แล้วเมื่อกี้ P ของเราได้ออกมาเป็นเท็จ Q ของเราได้ออกมาเป็นเท็จ ดังนั้นเท็จหรือเท็จได้เท็จใช่ไหมครับ ดังนั้นมันเกิดข้ออะไร ข้อขัดแย้ง พอมันขัดแย้งปุ๊บ ก็จะได้ออกมาเป็นสมเหตุสมผล สมผลนั่นเองนะครับ นี่คือข้อนี้นะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะสมเหตุสมผลทั้งกและก็ขอเลยนั่นเองนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งแล้วก็สองนะดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อหนึ่งนั่นเองนะปิงปองปิงปองนะครับเนาะนะ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe เย้ย subscribe เย้ย subscribe เฮ้ย ถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามเพจขอโจทย์จารย์ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ และเทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์บอลจะเอามาฝากในอนาคตด้วยครับ